วิธีแก้เสน่หยาแฝดในพระไตรปิฎก ก็โดยสมัยนั้นแลในฤดูสารทเป็นต้น ภิกษุรูปหนึ่งอาพาธถูกยาแฝดเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากน้ำดื่มซึ่งสตรีนำมาเพื่อให้ภิกษุนั้นอยู่ในอำนาจตน จึงชื่อว่าอาพาธเกิดแต่ยาอันหญิงแม่เรือนให้ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุเอาดินที่ติดผานของผู้ไถนา ด้วยคันไถละลายน้ำแล้วให้ภิกษุผู้อาพาธดื่มน้ำที่เขาละลายจากดินรอยไถ ซึ่งติดผานนั้นเพื่อรักษาโรค อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่5พระวินัยปิฎกเล่มที่5มหาวรรคภาค2กับอรรถกถามหาวรรคภาค2เภสัชขันธกะ เสียงบรรยายโดยไตร อานประโคน ดนตรีบรรเลงโดยเอมแมลงเพลง กด Subscribe กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ SATTHA WORAMAN ด้วยนะครับ